ตาใคร
ตาพี่ฟ้าไหมล่ะ
โอเค
โอ
โดนแน่
้
ตาตางมา
ตาบักตาเมา
โอ้ยเห็นเต็มเต็ม ไม่ต้องมาแอบหรอก
ขอแค่อย่าขาดสิ
ตาใคร
พี่ฟ้า
วัด
ตาไหม เออไม่ใช่ เออถูกแล้ว
อะไรเออไม่ใช่อะไรถูกแล้ว
เย้
ทีลีที่ตัง
โอ้
ตาใคร
พี่ฟ้า
แล้วต่อไปตาใคร
ไม้
ของไว้
อ่ะ ไม่อะ แสบ
สีอะไรสีอะไร
สี อันฟ้า
เดี๋ยวไม่มีลงก่อน
สีฟ้ามก
อืมลาปาก
สีฟ้า
เร็วเร็วเร็ว
อู้
สี
เร็ว
ใบดำ
อะไรนะ
ฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ลงไป
แผลคนแรก
สีอะไรนะ
สีฟ้า เออสีเนี้ย
ไม่ดูเหรอ
ตาใครวะ
ไหม
ตาใครวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ